สวัสดีครับผมน้องโอฮาม่าครับการเตรียมพร้อมครับเต็มที่ครับซ้อมเต็มที่วางแผนในการชกเต็มที่ครับอุ้ยหลายเดือนนะครับประมาณสามเดือนได้ครับเคียมรันเขามีทุกอย่างนะครับเขามีอาวุธที่หนักโดยเฉพาะอาวุธหมัดเป็นทีเด็ดของเขาครับเขาชกที่ผ่านมาก็ วางแผนเตรียมแผนกับทีมงานกับโค้ชกับเทรนเนอร์เป็นอย่างดีครับก็ตื่นเต้นดีครับท้าทายดีเพราะว่าผมกับเคียมรันก็ยังไม่ได้เจอกันมาก่อนก็เป็นความท้าทายใหม่ของผมด้วยครับทำการบ้านหนักทุกไฟครับที่มีรายการชกครับแผนการชกก็ต้องไปดูกันบนเวทีต้องไปดูกันที่ยกแรกครับว่าใครจะเข้าจังหวะใครก่อนแล้วก็ค่อยรันไปตามสเต็ปครับเตรียมตัวรับหมัดของเคียมรันมาพอสมควรนะครับก็มีการฝึกซ้อมมีความทนทานเยอะครับไฟนี้ก็เตรียมแผนเป็นอย่างดีครับผมก็คาดการณ์ไม่ได้นะครับมันก็อยู่ที่โอกาสและก็จังหวะเป็นช่วงปลายแล้วครับเป็นช่วงปลายช่วงสุดท้ายแล้วก็ต้องพยายามเต็มที่ทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดครับอายุสามสิบเจ็ดครับปีนี้ครับอายุเยอะมันไม่ใช่ปัญหาแล้วครับเพราะว่ามันมีการฝึกซ้อมที่ดีมีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเสริมทำให้ร่างกายเราแข็งแกร่งยังเหมือนเดิมครับน้ำหนักไม่มีปัญหาครับน้ำหนักก็เกินอยู่นิดหน่อยครับสิบปอนด์ครับสิบปอนด์ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรามีการกินที่ดีการบำรุงเรื่องน้ำหนักไม่มีปัญหาแน่นอนครับเป้าหมายผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมก็จะพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ทุกไฟต์แล้วก็เพื่อจะไปเอาบัลลังก์ของผมกลับคืนมาครับก็อยากฝากแฟนมวยทุกๆคนนะครับแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องโอนะครับก็วันที่ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับวันลุมพินีแปดสิบเอ็ดเดือดแน่นอนฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะครับเต็มที่ครับผม
วิเคราะห์จากใจจริงโค้งสุดท้ายระหว่างน้องโอกับเคียมรันครับเริ่มกันเลยนะครับเคียมรันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดอายุยี่สิบเก้าปีสามฟอร์มในวันนะจริงๆต้องบอกว่าหลายฟอร์มเลยแหละไม่แพ้ใครมาน่าจะ แปดเก้า ไฟแล้วนะครับสำหรับทางเคียมรันนาบตินักชกจากรัสเซียครับ สามฟอร์มในวัน ชนะคะแนนพงศิริพีเคนะครับก็เป็นการเปิดตัวที่อาจจะยังไม่ดีมากนักนะครับแต่ว่าก็เห็นแล้วครับว่าเขาอาวุธเร็วหมัดเร็วนะครับแล้วก็มีชนะอวตารอวตารเขาก็ไม่สามารถที่จะชนะน็อกอวตารได้นะทำได้แค่ชนะคะแนนเท่านั้นครับแต่ว่าก็เป็นเกมที่เหนือกว่าพอสมควรเลยรูปร่างดีหมัดเร็วครับคือถ้าคู่ชกจะเตะเนี่ยเขาก็เร็วพอที่จะเข้าไปต่อยหมัดได้ชนิดที่ว่าคุกวงในคู่ต่อสู้ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เตะเท่าไหร่ แล้วก็ล่าสุดเขาเจอกับมวยบู๊อย่างเสือแบ็คครับเสือแบ็คทอพันสี่เก้าซึ่งเสือแบ็คเคยไปแพ้เขามาที่รัสเซีย และเขาก็มาตบเสือแบ็คถึงถิ่น ชนะน็อกเสือแบ็ค ก็คือใครที่คิดจะบวกกับเขา ไม่รอดครับแต่ว่าถ้าเล่นทรงๆเนี่ยก็มีสิทธิ์แพ้คะแนนหรือชนะคะแนนเขาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วน้องโอก็ยังมีเหลี่ยมอยู่ น้องโออายุสามสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับถ้าเทียบส่วนสูงตรงนี้เห็นว่าเคียมรันสูงกว่าแล้วก็หุ่นครับต้องไปดูวันนั้นถ้าเคียมรันมาใหญ่อันนี้น่ากลัวแล้วสิ่งที่เราเห็นจากน้องโอคือยังไงบ้างครับถ้ามวยที่กล้าๆกลัวๆไม่กล้าที่จะบุกกล้าจะแลกหรือว่าพลาดที่จะเดินบุกเข้ามาก่อนอย่างกุหลาบดำในไฟล่าสุด ก็แพ้คะแนนให้กับน้องโอชนิดที่ว่าขาดเหมือนกันนะครับถ้านับคะแนนนะแล้วก็สำคัญไปกว่านั้นคือกุหลาบดำเองก็ไม่ได้เป็นรูปร่างช่วงชกที่น่าห่วงมากนักสำหรับน้องโอกุหลาบดำเตี้ยกว่าน้องโอนะครับกุหลาบดำสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปด และกุหลาบดำก็พลาดท่าให้กับน้องโอ แต่ ที่เรามองว่าพี่โอเนี่ยน่าจะเป็นรองนะครับเพราะว่าเจอกับมวยที่หมัดคมๆแล้วมีความเร็ว น้องโอหลังๆนี่ก็ดูว่าจะช้าลงไปนะครับเจอสเต็ปหมัดของนิโคคาริโลเจอสเต็ปหมัดของเตอร์ซานแฮกเกอร์ตี้แพ้น็อกมาสองไฟนะครับจริงๆถ้าไม่แพ้นิโคแล้วก็โจนาธานเนี่ย ก็น่าจะไม่มีรอยด่างพร้อยอะไรเลยเพราะว่าน้องโอเองก็เคย ชนะตัวเก่งๆอย่างอาวริรามาสนอฟในศึกวันลุมพินีหนึ่งมานะครับตัวที่มีความเร็วแต่ว่าดูว่า หมัดเนี่ยยังไม่เร็วมากนักนะสำหรับเออร์วดีรามาสนอฟเนาะแต่พอโดนน้องโอตบไปก็จบไปในไฟนั้นนะครับ เกมสั้นๆน้องโอก็มีลุ้นครับเกมยาวๆก็ลุ้นเคียมรันได้อีกเหมือนกันครับมาดูครับว่าเคียมรันจะพลาดให้เราไหมเท่านั้นเองดูว่าเป็นรองจริงครับสำหรับมวยคู่นี้ผมดูว่าเคียมรันนาบติได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายเท่านั้นครับแต่อย่างที่เราฟังสัมภาษณ์ของพี่โอมาพี่โอเองก็บอกนะครับจากใจจริงเลยแม้ว่าร่างกายจะแก่แล้วนะครับสามสิบแปดปีแต่วิทยาศาสตร์การกีฬายังช่วยได้แต่ถ้าให้ดูเกมครับถ้าต้นๆน้องโอเล่นบวกเล่นแรกก็ อาจจะลุ้นเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเคียมรันไม่เคยแพ้น็อกให้กับใครและเคียมรันก็ยังสดสดซิงซิงอยู่ครับต้องมีอาวุธเด็ดจริงๆถึงจะกดน็อกเคียมรันได้แต่ถ้าหากน้องโอสามารถลอดพ้นอาวุธของเคียมรันได้ไปในยกที่หนึ่งและสองตรงนี้ครับอาจจะทำให้น้องโอมีเหลี่ยมชนะคะแนนครับก็ต้องมาดูครับในการเตรียมเกมเตรียมความพร้อมจะเป็นอย่างไรสำคัญคือคู่นี้เป็นกติกามวยไทยครับถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเออลุ้นน้องโอออกแข้งแล้วก็เก็บนิ่มๆก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่พอมาฟัดกันในกติกามวยไทยครับสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวขึ้นมาเหมือนกันครับนวมเล็กๆและเขาก็กำลังสดด้วยถ้าเขาผ่านเราเนี่ยเขายิ่งจะคึกเลยเพราะเขากำลังล่าแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์เหมือนกันครับคู่นี้ดูว่าน้องโอเป็นรองครับเคียมรันน่าจะไล่เราเหนื่อยอยู่เพราะว่าเราเก๋านะครับแต่ว่าถ้าเบียดเบียดนะครับดูว่าคนที่ออกอาวุธเยอะกว่าอย่างเคียมรันน่าจะชนะคะแนนได้ครับก็มาดูครับเหลี่ยมชนะน็อกแล้วก็ชนะคะแนนในขณะที่น้องโอถ้าฟุกฟุกเนี่ยก็อาจจะมีถึงชนะน็อกเคียมรันเลยถ้าเคียมรันมาแบบประมาทแล้วนะครับแต่ระดับนี้แล้วดูว่าเขาน่าจะไม่ประมาทนะครับแฟนมวยมีความเห็นอย่างไรครับคู่นี้ผมมองว่า น้องโอเสียเปรียบครับเคียมรันดีกว่าและมีสิทธิ์นะครับลุ้นเบียดชนะคะแนนได้ครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นเกมแบบ ที่แบบยาวๆแล้วก็สวยๆของเคียมรันนะคือถ้าผ่านยกสองไปบางทีแกก็ต่อยไม่ลงเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกเนาะแกเคยต่อยครบสามยกกับอวตารและก็เคยต่อยครบสามยกกับพงศิริพีเค ในขณะที่น้องโอประสบการณ์โชคโชนครับ ดูครับว่าร่างกายจะมาดีแค่ไหนรอดูร่างกายรอดูน้องโอ๋นะครับเนื้อตัวจะออกมาเป็นยังไงครับแต่บอกตามตรงครับย้ำอีกทีคู่นี้ดูว่าเคียมรันจะชนะได้ครับดูแค่ฝั่งเราคงไม่เหมาะครับเดี๋ยวไปดูความคิดเห็นนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับความคิดเห็นหน้าเพจวันนะครับหลังจากที่โพสต์คลิปการไปดูเนื้อตัวของโอมาหลายคนก็มองนะครับบอกเอาใจช่วยแต่เคียมรันหมัดคมแม่น footwork ดีนะครับช่วงยกช่วงชกยาวกว่ากลัวโดนหมัดเขานะครับกลัวว่าหมัดเขาจะถึงตัวเราก่อนนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่บอกมาเหมือนกันแต่ก็อย่างที่บอกครับนักชกชาวไทยของเราชาวไทยก็ต้องเชียร์ครับก็มีบอกว่าเชียร์น้องโอครับแต่ดูทรงแล้วงานยากแน่ถ้าฟิตไม่พอมีหลับนะครับโอ้มองไปถึงนับน็อกเลยครับในหลายๆคนนะครับแล้วก็บางคนก็บอกว่าผมยังเชื่อในพี่โอทุกไฟท์นะครับแล้วก็เชื่อว่าไฟท์นี้กลับมาได้แน่นอนนะก็หลายคนก็ต้องบอกว่าพี่โอสวมหมวกกันน็อกนะครับเดินเตะขารับรองหวานเจี๊ยบอ่าแผนนี้ก็น่าสนใจครับตั้งการ์ดไปแล้วก็เตะขาเยอะๆมาดูว่าขาของเคียมรันเนี่ยจะแข็งแค่ไหนเพราะว่ายังไม่มีใครกล้าที่เตะขาเคียมรันมากนักสักเท่าไหร่ครับอ่าบางคนก็บอกปัญหาคือคางถ้าคางเปราะเคียมรันถลุงซ้ำเร็วมากนะครับก็กล่อมลงมาหลายรายแล้วคือเขามองในเรื่องของ อ่าถ้าโดนแล้วจังหวะตามซ้ำจังหวะเพชฌฆาตของเคียมรันเนี่ยมันเป็นจังหวะทีเด็ดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่บางคนก็บอกถ้าเราลุยเดินก่อนน่าจะดีนะถ้ากลัวตั้งรับมันมาเป็นชุดคอมโบแน่ๆฝรั่งมาชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันตรายอยู่แล้วนวมเล็กด้วยความคิดส่วนตัวนะครับอ่านี่ก็คือเสียงส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นี่ก็คือมองไปที่เคียมรันครับแต่ว่าก็ต้องลุ้นเอาใจช่วยน้องโอนะแต่ผมว่าแผนที่บอกว่าตั้งการ์ดแล้วเดินเตะขาดูเนี่ยก็อาจจะได้ลุ้นก็ได้นะครับแต่ว่าต้องออกเยอะๆหน่อยครับแต่ว่าถ้าออกเยอะเนี่ยกลัวว่าน้องโอจะหมดแรงเหมือนกันอยู่ที่พละกำลังแล้วครับแฟนมวยแล้วครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับ